งานในเรื่อง ก็ไม่มีอะไรเป็นห่วงนะครับเพราะว่าท่านท่านอยู่
อย่างเรื่องยาเสพติดอะค่ะจะต้องให้ท่านสานต่อเน้นตรงไหนเป็นพิเศษอะไรไหมคะท่านคะ
ก็ท่านดุลท่านอยู่เป็นเลขาปปสอยู่แล้วนะครับท่านก็รู้แนวทางในเรื่องของการ ของการทำงานในเรื่องในเรื่องการ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ไม่มีอะไรน่าห่วง
และในเรื่องด้านการบริหารนะคะอย่างการแต่งตั้งโยกย้ายในแผนประจำปีเนี่ยค่ะตรงนี้ตรงนี้ท่านเองจะมีหลักในการพิจารณายังไงคะหรือว่าจะมอบให้ท่าน
คือ คือผมเองเนี่ยผมเองเนี่ยผมผมไม่อยากทำเลยครับในส่วนของผมเนี่ยผมก็เรียนถึงว่าเพราะผมก็อีกสองเดือนนั่นเองคนที่มารับหน้าที่ใหม่ควรจะเป็นคนพิจารณาเพราะเขาต้องรับงานต่อ ต่อไปครับตามตามศักดิ์ศรีต้องเป็นอย่างนี้ผมก็บอกว่าผมไม่อยากไม่อยากทำครับไม่อยากทำก็ควรจะให้เกียรติคนที่เข้ามาทำใหม่ไปอีกสองเดือนผมไม่ตั้งไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าคนที่เขามาทำใหม่เนี่ยเขาต้องเป็นคนทำ
ก็อีกสอง
ผมก็บอก
ค่ะอีกสองเดือนหลังจากนี้ตัวท่านเองเนี่ยในในบทบาทผบตรจะทำอะไร
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ผมยังไม่รู้ผมกลับไปเลี้ยงลูกนะลูกผมยังเล็กเลยหกเดือนเองเอ้ยไม่ใช่โทษครับหกปีเองหกปีเอง
ไม่คือระหว่างนี้ค่ะช่วงสองเดือนนี้ด้านไหนที่ตัวท่านเองจะแบบเน้นเน้นเป็นพิเศษและให้
อะไรนะ อ๋อ นี่ผมก็เรียนท่านดุลนะดุลบอกว่าท่านดุลช่วยช่วยเรื่องงานอะไรก็แต่ผมจะทำให้เต็มที่เลยเรื่องเรื่องการปราบปราม
ค่ะ
อันนี้ไอ้ในสองเดือนเนี่ยผมบอกเลยเลยผมทำเต็มที่แน่เรื่องกระบวนการค้ายาเสพติดครับแค่นี้เอง
ท่านคะแล้วส่วนที่มีข่าวว่าท่านอาจจะไปรับตำแหน่งการเมือง
ก็อันนี้อันนี้ผมไม่ไม่ทราบเลยก็ ก็น้องๆคิดกันเองด้วย <laughs> คนช่วยน้อง
มีความเป็นไปได้ไหมคะเป็นไปได้ไหมคะความเป็นไปได้ไหมคะ
อะไรนะครับ เป็นไปได้ไหมผมผมยังไม่ได้รับการพูดคุยเลยผมเรียนตรงครับเพราะผมก็ก็ทำในหน้าที่ผมให้ดีที่สุดสองเดือนนี้ครับ
ท่านสนใจไหมคะตัวท่านเอง
สนใจไหมถ้าถ้าให้ผมทำนะครับถ้าให้ผมทำผมก็ไม่อยากรับงานอื่นผมอยากรับงานปราบปรามยาเสพติดอย่างเดียวแค่นี้
คืออย่างที่มีข่าวว่าจะให้ท่านมาคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ไม่ทราบไม่ทราบ ไม่ทราบว่าเขาจะตั้งยังไงผมไม่ได้เล่นการเมือง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้มาทำงานด้านนี้ดูงานด้านยาเสพติดแล้วก็ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติตัวท่านเองก็ก็โอเคใช่ไหมคะ
ไม่ คือถ้าถ้าดูแลพนักงานตำรวจชาติผมผมไม่เอาเพราะว่าท่านเฉลิมท่านเหมาะอยู่แล้วนะครับผมผมไม่เอาเด็ดขาดให้ผมมาดูแลให้มาผมเป็นประธานกรผมไม่เอาผมพูดต่อหน้าเลยผมไม่เอา
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดให้มา
แต่ว่าให้ผมทำงานปราบปรามยาเสพติดอย่างเดียวผมทำให้ได้ โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ